ครับก็ผมชื่อชินโชติภูผิวผานะครับเป็นที่ปรึกษาทางการเงินอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเทรดเดอร์มาแล้วทั้งหมด เจ็ด ปีนะครับ ถ้าถามว่าผมรู้จัก Forex ได้ยังไงครับต้องบอกอย่างนี้ครับคือต้องย้อนกลับไปเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วเลย เจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นยุคสมัยที่ Bitkub เนี่ยยังไม่มีเลยนะครับแล้วก็ Bitcoin ยังไม่ถูกกฎหมายเลยนะยุคนั้นเป็นยุคที่ผมมารู้จัก Forex จากการที่ผมมาไปทำงานพาร์ทไทม์แล้วรู้สึกว่าการทำพาร์ทไทม์ไปด้วยเรียนไปด้วยเนี่ยมันก็ได้ตังค์แหละแต่มันก็ได้ตังค์ไม่ได้แบบเท่าที่อยากได้ผมก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยเด็กอเมริกาหรือเด็กต่างชาตินะครับกับเด็กไทยอ่ะอายุสิบเจ็ดเนี่ยเขาทำอะไรก็เลยไป search ในอินเทอร์เน็ตครับว่าเฮ้ยเขาทำอะไรบ้างก็ไปเจอเยอะครับไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพทำเกี่ยวกับแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มขายของอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดครับจนมาสะดุดตาในเรื่องของ Forex ผมก็เลยเอา Forex เนี่ยครับไป search ดูใน YouTube แล้วหลังจากนั้นเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นกราฟแล้วกราฟมันหาเงินได้ผมก็เลยเริ่มศึกษานะครับมาตั้งแต่ตอนนั้น ครับผมถ้าถามว่าวันเริ่มต้นเริ่มยังไงเนี่ยผมก็เหมือนทุกๆคนเลยครับวันเริ่มต้นเนี่ยเข้ามาตลาดเหมือนนักการพนันเลยแล้วกันผมจำได้ว่าออเดอร์แรกผมเปิดเนี่ยผมเปิดออเดอร์ sell นะจำได้เลยแล้วก็มานั่งลุ้นนะครับว่าเฮ้ยมันจะลงไหมมันจะลงไหมพอลงมาที่ไหนก็ปิดครับแล้วก็ออกออเดอร์ buy ใช่แล้วก็รออยู่นะครับรู้สึกว่ามันเหมือนเล่นการพนันเลยในวันแรกที่เริ่มเข้ามาแล้วก็ได้มีโอกาสไปอยู่กับโบกโบกหนึ่งแล้วกันและผมไม่บอกว่าโบกไหนแล้วกันแต่ช่วงนั้นครับเป็นช่วงที่ผมคิดว่าเป็นช่วงที่เก่ามากๆอ่ะยุคนั้นเป็นยุคสมัยที่มันก็ผ่านมาไม่ไม่นานนะแต่ผมรู้สึกว่ามันเก่ากึกเก่ากึกไปถึงขนาดไหนรู้ไหมเวลาผมจะเติมตังค์เข้าพอร์ตเนี่ยผมจะต้องนะครับไปถ่ายเอกสารออกมาเนาะไปรอที่หน้าเครื่องปริ้นอ่ะแล้วก็เอาเอกสารเนี่ยครับไปสแกนเข้าพอร์ตนะครับเออไปสแกนที่ไหนครับบิ๊กซีลาโลตัสนะครับเซเว่นยังไม่รับสมัยนั้นนะครับแล้วก็มีเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับก็ผมชอบไปบิ๊กซีเพราะรู้ไหมบิ๊กซีอ่ะมันเก็บค่าธรรมเนียมแค่ห้าบาทที่อื่นสิบบาทบางที่สิบห้าบาทผมช่วงช่วงนั้นแบบเป็นเด็กเริ่มต้นเทรดใหม่ไม่มีตังค์นะครับก็ฝากตังค์เข้าไปแล้วทุกคนรู้ไหมต้องมานั่งลุ้นอีกนะว่าตังค์เข้าไหมนะครับถ้าไม่เข้าก็ต้องถ่ายเอกสารเนี่ยแล้วก็ส่งเมลไปให้เขาว่าเฮ้ยตังค์ไม่เข้านะคุณโอนเข้าพอร์ตให้นะประมาณนั้นเลยครับ ก็ช่วงที่เทรดนะครับช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่าเทรดไปแล้วเนี่ยได้กำไรเนี่ยก็ไม่ได้ถอนนะด้วยด้วยส่วนตัวคือไม่ถอนอยู่แล้วเพราะรู้สึกว่ากำไรมันนิดเดียวนะครับก็มีโอกาสที่จะศึกษามันไปเรื่อยๆเข้าช่วงศึกษาเนี่ยไอ้คำว่าศึกษาเนี่ยผมได้เรียนรู้ว่ากราฟเนี่ยมันไม่ได้วิ่งมั่วซั่วกราฟเนี่ยมันวิ่งเป็น pattern ของมันเนาะแล้วต้องบอกว่ากราฟเนี่ยมันวิ่งเป็นโซนพอผมรู้แบบนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นอาชีพได้นะแต่แค่เรายังไม่เก่งช่วงนี้เรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าจะเข้าซื้อที่ไหนผมไปเรียนมาว่าเฮ้ยแนวรับต้องอยู่ข้างล่างแนวต้านอยู่ข้างบนจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดนะครับแต่ถ้าผมจะเข้าซื้อตอนนี้ผมทำไม่เป็นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะซื้อตรงไหนด้วยครับ คือช่วงแรกต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่มีเงินเยอะนะ moment ของผมอาจจะดูดูลำบากนิดนึงนะคือแม่ให้ตังค์มาโรงเรียนนะครับเดือนละ ห้าพัน เนาะตอนอายุสิบเจ็ดนะก็แบ่งวันละร้อยอย่างเงี้ยก็ใช้เงินแต่ว่าผมจะเติมพอร์ตนะครับอาทิตย์ละ หนึ่งพัน เท่านั้นเลยทั้งหมดเนี่ยก็คือไม่ได้เล่นเลยนะครับไม่ได้เติมก็จะไล่กราฟ demo ไปอย่างนั้นครับทุกครั้งเนี่ยผมจะเติมครั้งละสองร้อยเติมไปอย่างเงี้ยครับเติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เทรดแล้วก็เสียกำไรวันจันทร์อังคารพุธครับวันพฤหัสล้างวันศุกร์ล้างเป็นอย่างเงี้ยซ้ำๆครับแล้วผมจะบอกว่าผมพอร์ตแตกมากกว่า สาม ร้อยห้าสิบ ครั้งทุกคนเป็นอย่างเงี้ยมันก็ ผิดพลาดซ้ำๆซ้ำๆนะครับวันหนึ่งอ่ะผมอยากรู้ว่าผมนี่เสียไปเท่าไหร่เนาะเติมไปสองร้อย สองร้อยคุณเชื่อไหมว่าไอ้สองร้อยรวมกันนะครับมากกว่า เจ็ดแปด หมื่นนะใช่มันผมต้องพ่ายแพ้ให้กับตลาดมากแค่ไหนทุกคนว่าแต่นั่นแหละครับคือสิ่งที่มันผมรู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่มันกำลังสร้างให้ดีขึ้น ในช่วงที่แย่เนี่ยผมต้องบอกว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะครับคือคนส่วนใหญ่เนี่ยหวังที่จะเข้ามาในตลาด Forex และสำเร็จเลยนะแต่ผมจะบอกว่าช่วงที่แย่ของผมมันเป็นช่วงช่วงไหน ช่วงที่แย่ของผมเนี่ยผมใช้ว่าเป็นช่วงที่สับสนแล้วกันเป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่ายิ่งเทรดยิ่งผิดทางยิ่งเรียนยิ่งงงยิ่งเตรียมตัวยิ่งพลาดหมายความว่าไงครับผมเนี่ยหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยผมก็มาเตรียมตัวเพื่อเข้าตลาดวันจันทร์เนาะมั่นใจมากๆครับโอ้โหยืดอกพกถุงอะไรเงี้ยฮะแล้ววันจันทร์เนี่ยพลาดแล้วอ่ะ วันอังคารเนี่ยแพ้อีกแล้วอ่ะทั้งนั้นที่เราเตรียมตัวมาเงี้ยผมร้องไห้เนี่ยเป็นร้อยๆรอบครับกับตลาดเนี้ยแบบมันผิดหวังอ่ะมันผิดหวังมันเสียใจร้องไห้แบบระงมทมทุกข์อะไรเงี้ยไปโทษตัวเองตลาดแบบทำไมเป็นอย่างงู้นอย่างเงี้ยมันแย่มากๆครับนี่แหละฮะคือช่วงที่สับสนและช่วงที่เราต้องผ่านไปให้ได้นี่คือช่วงที่ยากมากๆในตลาดครับ ครับถ้าถามว่าจุดเปลี่ยนชีวิตเนาะหรือจุดเปลี่ยนในตลาดเนี้ยมันเริ่มต้นขึ้นได้ยังไงผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าผมมาโชคดีเนาะอย่างที่ผมเคยเกริ่นมาตอนแรกว่าผมนะไม่ได้มี community ที่เป็นคนไทยไม่ใช่ว่าคนไทยไม่ดีนะแต่ผมโชคดีว่าผมมาติดตามพวกชาวต่างชาติน่ะเยอะมากนะครับแล้วทุกครั้งที่ผมเนี่ยท้อแล้วก็ผิดหวังเสียใจคนพวกเนี้ยครับเขาแบบ up กำไรลง up ไลฟ์สไตล์ลงเนี่ยผมไม่รู้นะว่าเขาทำการตลาดหรือเขาทำกำไรได้จริงแต่เราเกิดกำลังใจเกิดขึ้นว่าไอ้คนเหล่านี้ทำไมเขาทำได้แล้วผมดูแต่ละคนอายุสิบแปดอ่ะอายุยี่สิบอายุยี่สิบเอ็ดเท่าเราเลยอ่ะทำไมเขาทำได้มันก็เลยเกิดการที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยหรือเรายังทำไม่มากพอหรือเรายังทำไม่ไม่จริงจังมากพอนะผมเลยเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองครับเริ่มกลับมาบ้านเนี่ยผมเริ่มไล่ราคาเนาะแท่งต่อแท่งเริ่มดูว่าแนวรับแนวต้านจริงๆมันใช้ได้ไหมแล้วกราฟเนี่ยเหตุผลที่มันเป็นไปคือยังไงและข่าวมันมีความสำคัญกับกราฟมากพอไหมผมใช้คำว่าผมทำหนักมากจนแบบผมทำเนี่ยผมเป็นคนที่ตื่นสายเนาะผมก็ทำอยู่อย่างนั้นครับแต่กลายเป็นว่าเวลาผมเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยผมทำจนตีสามตีสี่บางทีเจ็ดโมงเช้าแม่ผมเปิดประตูออกมาดีใจว่าลูกแบบตื่นเช้าแต่จริงๆผมยังไม่นอนเลยบางทีทำเสร็จใส่บาตรนะช่วงนั้นทำเสร็จใส่บาตรทำเสร็จใส่บาตรอาจจะเป็นกุศลช่วงนั้นก็ได้นะแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ผมทำแบบนั้นจนวันนี้ผมรู้สึกว่าจุดเปลี่ยนเนี่ยการที่ผมทำมันหนักมากๆเนาะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าทำหนึ่งหมื่นชั่วโมงนะจะชำนาญเนาะแต่ผมรู้สึกว่าผมทำเกิน หนึ่งหมื่น ชั่วโมงไปเรียบร้อยมันเป็น over standard เนาะจนวันนี้ผมเลยรู้สึกว่าผมไปอยู่ในตลาดได้อย่างดีแล้วไม่จำเป็นต้องเฝ้ามันแล้วอะสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกและมั่นใจมากเวลาผิดทางเนี่ยเราแก้ไขได้และใจนิ่งและที่สำคัญคือเราไม่มีอารมณ์ร่วมกับกราฟเหมือนช่วงยุคแรกๆของเราแล้วครับ ครับถ้าถามว่า Wall Street คืออะไรเนาะผมต้องเกริ่นแบบนี้ก่อนครับว่าด้วยด้วยความที่เป็นตัวผมเองเนี่ยผมมารู้สึกว่า การที่เราจะทำอะไรบางอย่าง อย่างเช่นตัวผมเองผมอยู่ในตลาด Forex มาแล้วเนี่ยครับอยู่ที่ เจ็ด ปีเนาะหรือ สาม ปีแรกไม่ได้ถอนตังเลย แล้วผมรู้สึกว่าการที่เราจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันจะต้องทำจนเป็นนิสัยหรือไม่ต้องทำมากพอจนเกิดการทำซ้ำได้ ผมต้องบอกว่า Wall Street นะครับมันไม่ใช่คอร์สไม่ใช่คลาสนะครับแต่ Wall Street นะครับมันคือโรงเรียน โรงเรียนอะไรครับเป็นโรงเรียนที่สร้างนิสัยให้กับนักเทรดนะครับหรือเป็นโรงเรียนที่สร้างนักเทรดมืออาชีพที่สามารถอยู่ในตลาดได้อย่างดีครับแล้วผมต้องบอกว่าการที่เข้ามา Wall Street นะครับนอกจากคุณจะเสียตังค์เข้ามาเรียนแล้วเนาะคุณไม่ได้สัญญาณแน่นอน เพราะสัญญาณมันกำลังฆ่าคุณอยู่ครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าโรงเรียน Wall Street นะครับเราเนี่ยจะสอนให้นักเรียนนะครับทำวิธีการเดิมๆนะครับในวันที่ตลาดไม่เหมือนเดิม และที่สำคัญคือสอนให้นักเรียนอยู่ได้ในวันที่ไม่มีเรา นอกจากคุณจะได้ความรู้เรื่อง Forex แล้วนะครับคุณจะได้ความรู้เรื่องการเงินนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณมีตังค์หรืออยู่ในตลาด Forex ได้แล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะเอาเงินเนี่ยไปวางไว้ที่ไหนให้สามารถผลิดอกออกผลได้ แล้วคุณจะได้เรียนรู้ในหลาย ๆ เรื่องเป็นเรื่องที่คุณไม่รู้มาก่อน สำหรับคนที่เป็นมือใหม่เนาะแล้วก็ผมใช้ว่าไม่ใช่คำแนะนำสำหรับมือใหม่อย่างเดียว เป็นคำแนะนำสำหรับคนที่อยู่ในตลาด Forex มา สองสาม ปีอะไรแบบนี้ด้วยนะครับผมขอแนะนำอย่างนี้แล้วกันการที่เราอยู่ในตลาด Forex นะครับความรู้อย่างเดียวเนี่ยมันใช้ไม่ได้ แต่ผมจะบอกว่ามันต้องอาศัยความรู้และประสบการณ์ และเป็นความรู้ที่ถูกต้องผมเชื่ออย่างนั้น และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลย คุณจะต้องทำซ้ำมันมากพอนะวันนี้คุณมีเงินได้น้อยนะคุณไม่ต้องไปเสียใจนะแล้วก็ไม่ต้องไปรู้สึกด้อยว่าฉันไม่มีเยอะเหมือนคนอื่น วันที่คุณมีเยอะแล้วคุณไม่มีความรู้นะเงินมันกลายเป็นศูนย์ได้ แต่ถ้าวันนี้คุณมีความรู้ที่ถูกต้อง ความรู้ที่มันใช้ได้ต่อให้คุณมีเงินน้อยนะคุณก็สามารถปั้นพอร์ตให้กลับมาได้ แล้วผมอยากจะฝากกับมือใหม่ และมือเก่าที่อยู่นานๆแล้วยังไม่สำเร็จไว้ว่า วันที่คุณมีน้อยๆนะครับพลาดให้เยอะๆนะครับ วันที่คุณมีเยอะๆคุณจะได้พลาดน้อยๆครับครับสุดท้ายเนาะผมต้องบอกว่าสำหรับใครที่อยากจะติดตามเรานะครับ สามารถติดตามได้ที่ YouTube นะครับ Instagram นะครับ แล้วก็ Facebook ได้ในช่องทาง The Wall Street ได้เลยครับ ไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับถ้ารักพวกเราขอเชิญทุกคนมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ แล้ว Wall Street จะสอนให้คุณทำเรื่องเดิมๆในวันที่ตลาดไม่เหมือนเดิม ขอบคุณครับ